แม่ไม่สบายแล้ว ท่านชาย วุ่นวายจะหย่ากับหญิงสาวของบ้าน
我想起来了，2个月前，关雨柔一口咬定望舒把她推下楼梯，竟然因为这个死活都要和望舒离婚。
แม่ ท่านรีบลงไปดูเถอะ
难道我重生了？重生回到了2个月前？既然老天开眼，让我重活的一回，这一次谁都别想伤害望舒。
ไปเอาไม้เรียวมานี่ ฉันจะทำหน้าที่แทนหญิงสาวของบ้าน ท่าน หมายความว่าจะทำหน้าที่แทนหญิงสาวของบ้าน
对，
ถูกต้อง ฉันจะทำหน้าที่แทนหลี่หวังสู่ ยังไม่รีบไปอีกเหรอ คือแม่
这一次我绝不让雨柔得逞。
ยี่โร่ เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม พี่ชาย ฉันไม่คิดมาก่อนสะใภ้เพราะความอิจฉา เธอให้ของนี้ฉันเมื่อวาน สร้อยข้อมือเพชร ก็ผลักฉันลงจากบันไดเลย ผลักลงมา หลี่หวังสู่ จำเป็นด้วยหรือ นี่ไม่ใช่แค่สร้อยข้อมือเหรอ นี่คือของขวัญที่ฉันให้ยี่โร่ โจจิ้งหยุน ฉันไม่ได้ทำจริงๆสะใภ้ เธอพูดแบบนี้หมายความว่าอะไร หรือว่าฉันตั้งใจจะล้ม ใส่ร้ายเธอเหรอ โจจิ้งหยุนฉันไม่ได้ทำจริงๆ หลบไป โจจิ้งหยุน เธอเชื่อฉันได้ไหม ฉันไม่ได้ทำ หลี่หวังสู่ ฉันผิดหวังกับเธอมาก เราหย่ากันเถอะ
你为什么就是不肯相信我？我根本就没有推他。这是望舒的声音，可望舒在哪里？明明连嘴唇都没动一下。难道我听见的是望舒的心声？青云，是不是得有我死才会相信我？这真的是望舒的心声，我居然能听见望舒心里想的一切。臭死！让望舒这么伤心，非要好好教训他一顿。
จะทะเลาะกันทำไม แม่ พี่ชาย เธออย่าโกรธเลยสะใภ้ก็ไม่ได้ตั้งใจ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะพี่ชายรักฉันมากเกินไป หญิงสาวของบ้าน เธอก็คงไม่หึงหวงถึงขนาดนี้ ผลักฉันลงบันได ฉันไม่ได้ทำเลย ชัดเจนว่าเป็นความผิดของเธอเอง ที่ตกลงไปนะ หญิงสาวของบ้าน ถ้าคุณจะพูดแบบนี้ ก็ได้ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันที่ยืนไม่มั่นคง จนถึงตอนนี้คุณยังเถียงอยู่ ทำไมตอนนั้นฉันถึงแต่งงานกับผู้หญิงที่โหดร้ายแบบนี้ ไปให้พ้น ออกไปจากบ้านโจให้หมด ฉันไม่อยากเห็นคุณอีกต่อไป จิ้งหยุน ฉันไม่ได้ทำ คุณจะเชื่อฉันเมื่อไหร่ ถึงจะเชื่อฉัน ฮึ แค่คุณน่ะหรือ ไป พอแล้ว อี แม่ ที่บ้านวุ่นวายทุกวันเพราะคุณ วุ่นวายไม่สงบ แม่ หญิงสาวของบ้านเธอหึงหวง พี่ชายให้ฉันสร้อยข้อมือเพชรเส้นหนึ่ง กลับใจร้ายผลักฉันลงบันได ฉันรู้ หญิงสาวของบ้านไม่ชอบฉันมาตลอด แต่ไม่คิดเลยว่า เธอจะทำร้ายฉันได้ขนาดนี้ จริงเหรอ
就算我说出来，也会觉得是我在挑拨离间。唉，想想我之前做的那些事儿，难怪孩子会寒心。我往后我要把王叔受的委屈都补回来。
แม่ พี่ชาย ดูสิ หญิงสาวของบ้านตอนนี้ ฉันพูดอะไรไม่ออกเลย นี่ไม่ใช่หลักฐานที่ดีที่สุดเหรอ เมื่อกี้ ก็คือเธอที่ผลักฉันลงไป ภริยาใหญ่ นี่คือไม้บรรทัดที่ท่านต้องการ คุกเข่า แม่ ฉันเห็นสะใภ้เธอก็ไม่ได้ตั้งใจ ไม่อย่างนั้น ท่านอย่าลงโทษเธอเลยนะ พี่ ฉันพูดถึงคุณ แม่
夫人今天像换了个人，居然帮起了少奶奶。少奶奶这么好的人，终于有好报了。
แม่ ท่านสับสนหรือเปล่า คนที่ผลักคือหลี่หวังซู ท่านทำให้ยี่โร่คุกเข่าได้อย่างไร คุณเห็นไหม พี่ชาย อย่าเถียงกันเพราะฉันและแม่เลย ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน ไม่ควรทำให้สะใภ้โกรธ ยี่โร่ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม แม่ ยี่โร่มีปัญหาหัวใจ ท่านดูยี่โร่สิ
就是这样，只要他一哭，所有的错都是我的。周景云，你什么时候才能看看我，看看真相？这个蠢儿子，现在还被关雨柔蒙在鼓里。
บันไดมีการเฝ้าระวัง ใครถูกใครผิดกันแน่ ตรวจสอบดูแล้วจะรู้
监控，这老太婆今天怎么回事？她不是一直都相信我的吗？妈，她怎么会？设计她不仅没有向着关雨柔，还主动查监控。
แม่ ท่านยังไม่เชื่ออยู่เหรอ คำพูดของยี่โร่เหรอ ฉันเชื่อแต่หลักฐาน หญิงสาวของบ้านหวัง ตรวจสอบการเฝ้าระวัง ใช่ หวังซูสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน มาที่แม่ที่นี่ แม่ ยี่โร่มีปัญหาหัวใจนะ คุณทำให้หลี่หวังซูนั่งอยู่ได้อย่างไร ให้ยี่โร่คุกเข่าซัก
我可怜关雨柔父母双亡，把她接到家当宝贝一样疼，可她却恨我入骨。这辈子我的好只给真正值得的人。
แม่ของยี่โร่ก่อนสิ้นใจ ส่งยี่โร่ให้ฉัน ฉันเห็นว่าเธอน่าสงสาร การเลี้ยงดูเธอเป็นความสัมพันธ์ แต่หลี่หวังซูเป็นสะใภ้ของบ้านโจเรา การที่ฉันดีต่อเธอเป็นหน้าที่ของฉัน
老太婆竟然说我是个外人，要忍住，景云哥哥还在这。
พี่ชาย แม่พูดถูก ภรรยาพี่ชายเป็นเจ้าของบ้านนี้ เจ้าของบ้านที่แท้จริง ฉันได้รับความไม่เป็นธรรมเล็กน้อย ไม่มีอะไร ภริยาใหญ่ นี่คือวิดีโอจากกล้องวงจรปิด แม่ อย่าขยับ ทุกคนเห็นชัดเจนไหม เกี่ยวกับยี่โร่ คุณยังมีอะไรจะพูดอีกไหม ฉัน ตอนนั้นภรรยาพี่ชายยืนอยู่ตรงหน้าฉัน เธอดูมีอำนาจมาก ฉันรู้สึกว่าเธอจะตีฉัน ฉันหลบไปข้างหลังโดยสัญชาตญาณ แม่ ทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิด ยี่โร่ขี้กลัว เธอถูกทำให้ตกใจ เธอไม่ได้ตั้งใจ ใส่ร้ายหลี่หวังสู่ ความเข้าใจผิด คุณพูดแค่คำว่าเข้าใจผิด ก็สามารถทำตามใจชอบ ทำลายความบริสุทธิ์ของฉัน บังคับให้ฉันหย่าหรือ ฉัน คุกเข่า หลี่หวังซูอย่ากลัว แม่จะให้ความยุติธรรมกับคุณ ฉันจะทำให้คุณไม่แยกแยะอะไรเลย ใส่ร้ายคนไปเรื่อย หลี่หวังซูคือสะใภ้ของคุณ คุณกล้าทำแบบนี้กับเธอ คุณมีความสามารถมากจริงๆ ยี่โร่ แม่มันเป็นความผิดของฉัน ขอร้องคุณอย่าไปตีพี่ชายอีกเลย ถ้าจะตีก็ตีฉันเถอะ ฉันแน่นอนว่าจะต้องตีคุณ แม่ หลี่หวังซู เรื่องนี้คุณถูกกลั่นแกล้ง ฉันจะชดเชยคุณอย่างดี ไม่ว่าคุณจะอยากลงโทษพวกเขาอย่างไร ไม่มีอะไรใช่ไหม จะฟังคุณทั้งหมด พี่ชาย หัวใจของฉันเจ็บมาก
景云单纯，信了你的鬼话，可你别想再骗我。
คุณหวัง ไปโรงพยาบาลตรวจให้ดี
好好查查。
ถ้าจริงๆแล้วมีโรค ครอบครัวโจของเราจะล้มละลาย จะช่วยรักษาคุณด้วย ถ้าหากแกล้งป่วย ครอบครัวโจไม่เลี้ยงนักแสดง ใช่ หยุดเถอะ แม่ วันนี้คุณเป็นอะไรไป ทำไมถึงตั้งใจทำร้ายยี่โร่ทุกที่เลย อย่าลืม ยี่โร่ในโลกนี้ มีแค่เราที่เหลืออยู่
可我也只有你了呀！我绝不能让望叔被这个狐狸精和这个傻儿子作践了。这个家只要有我在，就再也没人能欺负望叔。
จิ้งหยุน คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ พี่ชาย ฉันรู้สึกไม่ดีจริงๆ คุณพาฉันไปก่อนเถอะ แม่กำลังโกรธอยู่ เราอยู่ที่นี่ จะทำให้แม่โกรธมากขึ้น ฉันไม่อยากให้แม่เกลียดฉันมากขึ้นแล้ว สอน ดีมาก พี่จะพาเธอไป โจจิ้งหยุนกลับมาที่นี่ แม่ ท่านสามารถตีหรือทำโทษฉันก็ได้ แต่ตอนนี้ยี่โร่ทนไม่ไหวแล้ว ฉันต้องพาเธอไป
关玉柔，你等着，我一定会让景云看清你的真面目。
หลี่หวังซู เรื่องนี้ทำให้เธอรู้สึกไม่ดี แม่จะค่อยๆชดเชยให้เธอ
补偿你的。
这些年，妈心里眼里装的都是关雨柔，这次帮我也就是做做样子吧，我还是别自作多情。
เกิดอะไรขึ้น แม่ ฉันไม่เป็นไร
都是我糊涂，这么好的孩子就在眼前，我怎么就鬼迷心窍看不见呢？
ลีหวังซูแม่ขอโทษเธอ ปีเหล่านี้แม่หลงผิด ในสายตา มีแต่ฮีโร่ แต่กลับทำให้เธอได้รับความเสียหาย ความไม่เป็นธรรมที่เธอได้รับในปีเหล่านี้ แม่รู้เรื่องทั้งหมดแล้ว แม่จะชดใช้สิ่งที่แม่เป็นหนี้เธอ จะชดเชยให้เธอทั้งหมด จะทำดีกับเธอเป็นสองเท่า
妈，
แม่ สิ่งที่เธอพูดเป็นความจริงหรือ แน่นอน ต่อไป เธอคือเนื้อที่แม่รักที่สุด เธอไม่ใช่แค่มีโจจิ้งหยุน ยังมีฉันด้วย แม่ เด็กดี ฉันจะไม่ให้ใครมาทำร้ายเธออีก เงินอยู่ไหน ฉันไม่มีเงิน ไม่มีเงิน เธอไม่มีเงิน เธอให้ฉันเอาอะไรไปใช้หนี้ เธอไม่มีเงิน เธออยากให้ฉันถูกคนตัดมือและเท้าหรือ คุณผู้หญิง สิ่งที่คุณสั่งให้ฉันทำ ฉันทำเสร็จหมดแล้ว ทำได้ดี ไปเอาเงินมาเถอะ พี่ ฉันอยู่ที่บาร์ เห็นภรรยาพี่ชายกับผู้ชายคนหนึ่ง อยู่ด้วยกัน คุณจะมาดูไหม ฉันกลัวว่าภรรยาพี่ชายจะมีเรื่อง พี่สาวกวน ไปเถอะ เข้าใจแล้ว
李望舒，我看这回谁还能帮你？
เฮ้สาวสวยไปไหน มาช่วยพี่ชายเล่นหน่อยสิ คุณ ฉันแค่เป็นพนักงานเสิร์ฟ ขอให้พวกคุณหลีกทางหน่อย เฮ้อ อย่าเพิ่งไปนะ สาวสวย ให้พี่ชายหน่อยเถอะ ดื่มเหล้านี้ซะ ขอโทษครับ ฉันดื่มไม่ได้ แค่คุณดื่มแก้วนี้ เงินนี้ก็เป็นของคุณทั้งหมด แก้วนี้มากกว่าค่าจ้างเดือนของคุณ ยังมากกว่า ข้อตกลงนี้ คุ้มค่าจริงไหม
有了这些钱，就能先把我爸应付过去了。
แค่ฉันดื่มแก้วนี้ พวกคุณก็ให้ฉันไป แน่นอน
头好晕，这酒不对劲儿。
奇怪，怎么突然听见望舒的心声？难道是望舒出事了？
เตรียมรถ ท่านหญิงจะไปไหน ไปหาหญิงสาวของบ้าน